สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณสิงห์สม นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงจรรยาบรรณนะคะของวิชาชีพครู จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะ ประกอบไปด้วย ห้า ด้าน เก้า ข้อนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะ จรรยาบรรณต่อตนเองนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะคะ ต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพนะคะ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจสังคม และการเมืองอยู่เสมอนะคะ ค่ะ จรรยาบรรณข้อที่สองนะคะ คือจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะคะข้อที่สองค่ะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะคะ ต้องรักศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพนะคะ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะคะ ต้องรักเมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์นะคะ และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้านะคะ ข้อที่สี่นะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ ข้อที่ห้านะคะ คือผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะคะ ต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทางกาย วาจาและจิตใจ ข้อที่หกนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาคนะคะ โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบนะคะ จรรยาบรรณด้านด้านที่สี่นะคะ คือต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาช่วยเหลือพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์นะคะ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรมนะคะ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ จรรยาบรรณด้านที่ห้านะคะ คือด้านจรรยาบรรณด้านต่อสังคมนะคะ ข้อที่เก้านะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ